เดี๋ยวค่อยโอนขอกูโกนขนหมอยก่อน เดี๋ยวค่อยผ่อนงวดรถจะได้ไหม เดี๋ยวค่อยเปถ้าผัวรู้ก็บรรลัย เดี๋ยวค่อยไปติดคุกจุกแน่มึง เดี๋ยวค่อยร้องให้หาผ่องตายเหรือ เดี๋ยวก็เจอกรรมส่องจ้องทะมึง เดี๋ยวก็รู้ว่าทนายควายนะมึง เดี๋ยวก็ถึงบางขวางสว่างแดนดิน เดี๋ยวก็โดนยึดทรัพย์จับแก้ผ้า เดี๋ยวก็ถูกตาหน้าไอ้ปล้อนปลิ้น เดี๋ยวก็เจอตืบซ้ำต่ำกว่าดิน เดี๋ยวชีวินใช้ชีวาสาแก่กรรม เดี๋ยวน้ำคำสาบานจะผลาญผ้า เดี๋ยวชิบหายตายห่าเคราะห์ขย่ำ เดี๋ยวต้องสิ้นโคตรเหง้าด้วยบาปกรรม เดี๋ยวต้องร่ำโลหิตไหลสายน้ำตา
ใจเจ้าของ หัวตัวตีเขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมาในเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมันมาลงกองแปงงงแงงงงแงในชีวิตเจอ